สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ได้ดอกลำโพงมาใหม่แล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาเปลี่ยนเอาดอกนาโนวาออกนะครับ แล้วก็จะใส่เปลี่ยน เอส เอ ทั้งหมดนะครับ เป็น เอส เอ สิบห้า นิ้วนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเอาดอกนาโนวาออกนะครับ เดี๋ยวผมแจกฝาสักครู่นะครับ ผมใช้เป็นดอกฝาโดมนะครับ ไม้ค่อยจะไม่เสียนะครับ ถ้าดอกฝังไม้มันชอบฉีกนะครับ ตามมุม มันฉีกแล้วก็แตกนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเอาดอกนาโนวาออกก่อนนะครับ ใส่เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราฟังเสียงกันเลยนะครับ ผมก็ย้ายเครื่องเสียงมาอยู่ข้างหลังนะครับ ข้างหน้ามันกระจกแตกนะครับ ไม่รู้เป็นอะไรคนทุบหรือเปล่าไม่รู้นะครับ จอดไว้ตรงนี้แหละครับ ก่อนที่จะแห่วันนั้น เช้ามากระจกร้าวแตกหมดเลยนะครับ เหมือนได้ยินเสียงตอนกลางคืนนะครับ เหมือนมันเสียงมันแตก แต่ไม่ได้ลงมาดูนะครับ มันไม่อยู่ฝนนะครับ ข้างหน้าก็เลยย้ายมาข้างหลังหมดเลยนะครับ เปิดถึงไหมเนาะ เปิดเฉพาะใบบนนะครับ
น้องคนนอกสายตา แค่อายมองมากันยากสิตาย อย่าว่าเทาะสิหวังได้ใจคงบ่มีทาง อยู่ดอกบางครั้งเมื่ออายมีปัญหา น้องคงมีสิทธิ์แค่คนให้ยืมลิควิดปากกา ในยามอายลืมเอา แต่สิทธิ์ของเขา ได้ครอบครองต่ออายทุกด้าน อิจฉาแท้ก็ได้แค่เก็บอาการ แล้วกลับหลังหัน น้องผู้ให้พองปึก แค่ความรู้สึกยังเปิดเผยบ่ได้ อยากบอกว่าหักหักอายออกไป แต่อายเจ้าของ เจียมใจ
กำลังทำ
ห้อง
ปิดนะครับ ปิดให้มันดูดีขึ้นหน่อยนึงนะครับ
น้องคงมีสิทธิ์แค่คนให้ยืมลิควิด
เดี๋ยวเราลองทั้งสองใบเลยนะครับ
น้องมีสำนัน แต่สิ่งของเขา ได้ครอบครองต่ออายทุกด้าน
เดี๋ยวเรามาฟังสองใบเลยนะครับ
แล้วกลับหลังหัน น้องมีสิทธิ์แค่คนให้ยืมลิควิดปากกา เอามา หน้าที่น้องมีสำนั้น แต่สิทธิ์ของเขา ได้ครอบครองต่ออายทุกด้านอิจฉาแท้ก็ได้แค่เก็บอา
เสียงมันแปลกๆนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเปิดเสียงเบสปนด้วยหน่อยนึงนะครับ เปิดแรงไม่ได้นะครับ มันค่ำแล้วนะครับ เปิดกลางสองใบแล้วนะครับ
มาบาดนี้สิกล่าวถึงตอนพระอินทร์เจ้าจำแลงเป็นพามเท่ามาขอพระนางมัตตี ด้วยเมตตาสร้างทางกบัญชา ดู เอาหันนี้สิกล่าวถึงตอนที่สองเฮาเป็นสมบอกคือเก่าตั้งแต่มีเขาเข้ามาเขาแนมเห็นหัก หลายเหตุใจบ่ได้ คอยบ่แม่นพระเวสสันดรในชาดกที่สิยอมยกพระนางมาตีพามเดาลงมาก็คือเก่าบ่มีไผมาพรากเจ้าจากอายไปได้ดอกขอจะขอสาดหน้าขอฮักเจ้าในสาดีอยู่กันอีกพันปีเจ้าอย่าหนี จาก
ครับก็ได้ทดลองประมาณนี้นะครับ มันค่ำแล้วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามีงานนะครับ พรุ่งนี้มีงานอยู่ อีกหมู่บ้าน ใกล้ๆนะครับ ประมาณ สี่กิโลเมตรนะครับ เป็นงานแห่กฐินนะครับ เดี๋ยวเราค่อยดูคลิปเต็มนะครับ คลิปที่สองนะครับ เราจะได้เปิดแรงๆนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับ มันเปิดไม่ได้แล้วนะครับ มันก็เลย ทำรีวิวอะไรไม่ได้แล้วนะครับ กว่าจะใส่ทำอะไรเสร็จก็มันมืดนะครับ รีบด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ